สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 28 กรกฎาคม 68 วันที่วุ่นวายแล้วก็ยังมีการรบกันมีเสียงระเบิดอยู่บนฟ้านะครับ มีเสียงปืนใหญ่อยู่บนฟ้า นะครับผมจะรีบส่งกีตาร์ตัวนี้ไปให้ ท่านที่ช่วยซื้อนะครับคุณมาร์คนะครับคุณมาร์คซื้อผมไปน่าจะ50ตัวได้แล้วมั้งครับ นี่ครับตัวนี้สภาพดีมากแล้วเป็นรุ่นหายากนะครับ เป็น Limited Edition นะครับ ยองปั๊ม Ibanez นะครับทีนี้เป็นสภาพก่อนส่งนะครับ ตัวนี้จะไม่ถอดคอนะครับ คือในกรณีที่ไม่ถอดคอเนี่ยผมจะขอให้ผู้รับเนี่ยยืนยันว่ายอมรับกับความเสี่ยงได้ต่อให้แพ็คดีแค่ไหนก็อาจแตกหักได้ครับ ผมจะไม่ได้รับประกันในการให้ส่งทั้งตัวนะครับผมจะไม่ได้รับประกัน การแตกหักของกีตาร์ให้นะครับแต่ผมจะแพ็คเต็มที่แล้วเดี๋ยวคุณดูคลิปว่า ถ้าผมแพ็คขนาดนี้แล้วมันแตกหักได้ ก็ต้องยอมแล้วละครับ แต่สำหรับท่านที่ยอมให้ถอดคอกับ body ผมรับผิดชอบเต็มที่นะครับ นี่ครับ เหล็กฝาปิดเหล็กขันคอยังมีพลาสติกอยู่เลยมันใหม่จริงครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเหล็กขันคอผมปรับแต่งกีตาร์เรียบร้อย nut ไม่ได้ล็อกไปนะครับแค่หมุนไปหลวมๆนะครับ สภาพกีตาร์นะครับยอดเยี่ยมสภาพกีตาร์สะสมนะ สะสมได้เลยนะครับตูดเติร์ดแล้วนี่ก็ไม่ค่อยมีรอยครับ แล้วก็ ฝาปิดด้านหลังก็ยังมีพลาสติกแปะอยู่เลยครับแล้วก็มี Ibanez มี QC นะครับ ปี27นะ ใช่ป่ะไม่รู้เห็นเลข27 <laughs> ผมไม่เคยมีกีตาร์ใหม่ๆอย่างนี้หรอก ผมมีแต่กีตาร์เก่าๆผมไม่ค่อยชอบกีตาร์ใหม่ๆเพราะว่าผมไม่กล้าเล่นครับ มีรอยขูดอะไรออกไปไม่รู้ Made in นะครับ ขูดออกไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวจะแพ็คแล้วมาดูตอนแพ็คเสร็จกันเลยครับ ผมมีการกระแทกแบบเป็น ม้วนๆอย่างนี้เลยไปครับ จะได้รีบไปส่งก่อนที่ มันจะไปส่งไปรษณีย์ไม่ได้เขาสั่งปิดหมดนะครับ ยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งวันที่ 28 กรกฎาคม 68 นะครับแพ็คเสร็จเรียบร้อยก็เป็นชั่วโมงนะครับ ผมใช้การกระแทกเปลืองมากครับรีมใหญ่ๆได้เกือบหมดอ่ะนี่บ้านเกลื่อนเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงจะเก็บของอันไหนดีไม่รู้มั่วหมด นะครับ นี่นะครับมาร์คก้านคันโยกอยู่ตรงนี้นะครับเห็นชัดเชียว แล้วคุณดูสิครับผมแพ็คกีตาร์นะผมจะใช้การกระแทกเยอะขนาดไหนถึงจะแพ็คขนาดนี้ครับ คุณแพ็คเนี่ยหนาๆอย่างนี้ครับ3ทบอ่ะก็ยังเห็นกีตาร์อยู่นะว่าสีอะไรนี่ผมแพ็คจนมันไม่เห็นสีแล้วครับ หนาๆอย่างเงี้ยโปะไปต่างหาก เฉพาะไปซื้อแยกซองอย่างนี้โอ้โหก็แพงแล้วนะครับแค่รีมหนาๆแค่นี้แผ่นนึงอ่ะ ไมโครออฟฟิศขายแพงนะ เนี่ยครับ คอจากคอเล็กๆใหญ่เริ่มเทิม ตรงหัวตรงนี้นะครับแล้วแพ็คเกินออกไปขนาดนี้กระแทกเข้ามาจะได้ไม่โดนนะครับ แต่ทีเนี้ยกล่องมันจะใหญ่ค่าส่งจะแพง ด้านหลังครับ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแล้วครับ หนาสุดๆแล้วก็ตรงนี้รองสันคอตรงนี้จะเป็นส่วนที่แตกง่ายที่สุดตรงจอยที่มันยึดน็อต4อันนะครับ ลองขึ้นมาตรงคอถ้ามันกระแทกเต็มแรงกระเด้งช่วยเรา นะครับด้านข้างหนาหมด ด้านท้ายนะครับด้านท้ายหนามาก นะครับทดสอบการโยนไปรษณีย์นะครับหรือว่าขนส่งนะครับ เขาโยนอยู่แล้วละครับตรงคอเนี่ยยกให้มันสูงเพื่อจะได้ตรงนี้ไม่โดน ตรงนี้ยกลอยขึ้นมาเลย เป็นทรง LP ทรงเลสพอนะครับหัวก็จะงุ้มลง ก็ต้องแพ็คแบบนี้นะครับให้มันลอยดันตรงคอนี้ให้มันลอยไว้ ปึ้งมา ปึ้งมาครับหรือกระแทกโดนกดจากด้านบนปึ้ง ลงจากด้านบนกระแทกทับปั้งอันนี้มา ช่วยรองรับตรงนี้ครับ เดี๋ยวตีลังหนาๆใส่เข้าไปครับ โอเคไปกันครับเดี๋ยวตีลังเลยจะได้รีบออกไปส่งนะครับดูแลด้วยใจครับ ครับผมใช้เป็นลังแอร์นะครับลังแอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับยี่ห้อนี้ครับลังแอร์จะแพงนิดนึงครับแต่มันแข็งแรงกว่าแล้วผมตี ลังอีกชั้นนึงเนี่ยเอามาตัดประกบ แพ็คอีกชั้นนึงแล้วเดี๋ยวจะวางปิดด้านบนอีกชั้นหนึ่งด้วยฝาปิด นะครับจะปิดหลายชั้นนะครับ กลัวเวลามันวางทับนะครับโอเคเอาให้รอบคอบครับหนาแน่นสุดๆแพ็คเสร็จเรียบร้อยครับกล่องลังกระดาษแข็งแรงนะครับ หนาลง ถ้าวางทับแบบไม่หนักมากเกินไปก็รอดครับ นะครับถ้าเอาตู้เย็นมาวางทับก็ไม่มีรอดนะครับ เนี่ยครับแพ็คอย่างเงี้ยครับข้างในหนามากข้างนอกหนามากอย่างเงี้ยโยนไป มันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ากล่องมันก็การกระแทกได้กีตาร์ข้างในก็หนามากแล้วมีขวดน้ำรองอยู่เราต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุดนะครับซื้อขายกับผมเนี่ย วางใจเลยนะครับผมดูแลให้เต็มที่ครับ นี่ครับการแพ็คแบบทั้งตัวเป็นแบบนี้นะครับแต่จะไม่อยู่ใน ประกันเงื่อนไขที่ว่ารับผิดชอบถ้าเสียหายนะครับแต่คุณดูเถอะครับมันไม่พังหรอกผมแพ็คขนาดนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมถอดคอกับ body ได้ผมรับผิดชอบเต็มจำนวนครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ